พร้อมทำนะ นี่เพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการ พลัส เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนใช้สิทธิ์ฉุกเฉินได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคือเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีทั้งการตั้งกองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท คืนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสะสมชราภาพผู้ประกันตนมสามสาม การแก้หนี้ เป็นการแก้หนี้แช่แข็งหนี้นะคะ ปลดหนี้ด้วยงาน เรื่องกฎหมายที่รังแกประชาชนและเป็นอุปสรรคในการทำกิน ดอกเบี้ยตอบแทนอปพรคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
เป็นเบี้ยตอบแทนอปพร
ค่ะ แล้วก็การลดหย่อนภาษีค่ารักษาพยาบาลตนเองกับพ่อแม่ รวมสูงสุด หกหมื่น บาท ออมเงินพร้อมลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน แอล ที เอฟ อันนี้ก็คือจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ลดต้นทุนเกษตรกร ปุ๋ยน้ำมันไฟฟ้าราคาถูก ไม่เลิกเงินบำนาญให้ข้าราชการ เบิกเงินสมทบกบขได้ก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นโยบายพร้อมทำนะฮะแล้วก็ยังมีนโยบายอื่นๆนะที่เขาสรุปมาเป็นอินโฟกราฟิกอย่างเช่นเรื่องของการสร้างโอกาสให้เด็กไทยอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนเรียนจบมีงานทำทุนการศึกษาอาชีวะร้อยทุนต่อหนึ่งอำเภอทุนละ หนึ่งหมื่น บาทมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยบ้านมั่นคงริมคลองเปรมแฟลตดินดอแฟลตดินแดงเฟสสองสินเชื่อบ้านล้านหลังนะฮะต่อยอดบ้านสุขประชา นะนี่แล้วก็เรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกช่วงอายุนะ
อืม
ขอให้หกสิบขึ้นได้ หนึ่งพัน หมดนะแล้วก็เพิ่มเงินช่วยดูแลบุตรแรกเกิดถึงสิบปีเลยขยายไป
ค่ะเดือนละ
แล้วก็เพิ่มเงินด้วยเป็นพันหนึ่งนะนะนี่แรงงานในประกันสังคมนะฮะ แล้วก็หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงพยาบาลวิสาหกิจเพื่อสังคมหนึ่งศูนย์ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ป่วยโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายบริการเข้าถึงบริการสาธารณสุขนะฮะทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุขเลยนะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนคนตัวเล็กๆให้เข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลฮะ มีอะไรบ้างที่ทำมาแล้วนะแล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้ต่อเป๋าตังถุงเงินพร้อมเพย์เน็ตประชารัฐนะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ Data Center ระบบคลาวด์ ทำให้คนตัวเล็กแข่งขันได้ไม่แพ้คนตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ขอให้มีของมีความสามารถ
อืม
นะขายของได้นะเพราะระบบที่วางเอาไว้ แล้วก็กองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน สามหมื่น ล้านอันนี้เป็นที่พึ่งยามยากฮะจะได้ไม่ไปเอ่อเป็นเบี้ยของเงินนอกระบบ
ค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมทั่วหน้าทุกอาชีพคืนเงินสะสมชราภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะ นี่แล้วก็ศักยภาพของประเทศต้องสูงขึ้นต้องเพิ่มขึ้นโครงสร้างพื้นฐานพัฒนานะฮะแล้วก็เศรษฐกิจ อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษระเบียงเศรษฐกิจใหม่สี่ภาคฮะไม่ได้มีแค่ อี อี ซี นะ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เป็นศูนย์กลางภูมิภาคสู่ประตูอาเซียนและจีนตอนใต้เชื่อมต่อหมดเลยนะฮะแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆต่อเนื่องฮะ หลังจากฟื้นจากซาอุกลับมาได้นี่คือชุดนโยบาย
ค่ะ
ที่แถลงเมื่อวานนี้ฮะนำโดยแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างเยอะมากนะ พลังเงียบที่ชื่นชมให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นมีปัญหา ชาวนาถูกโกงเงินจำนำข้าวใช่ไหมขึ้นมาปั๊บจ่ายเงินปั๊บแค่นี้มันก็ได้ใจประชาชนเยอะแล้วค่ะป่าสงวนต่างๆที่นายทุนบุกรุกนี่กล้ายึดคืนมาโดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลใครนี่ป้าก็ชอบชอบและพลเอกประยุทธ์ก็ให้ความสำคัญกับ คนรากหญ้า ไม่ใช่น้อยๆคนมักจะมองว่าพลเอกประยุทธ์ทำให้คนรวยรวยมากขึ้นความจริงท่านเอื้อเอาคนทุกฐานะ คนรวยบางคนท่านก็ดึงมาให้ช่วยเรื่องเศรษฐกิจเอามาเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความชาญฉลาดที่จะใช้คนทุกหมู่ทุกเหล่า ทุก ทุกสาขาอาชีพให้เป็นประโยชน์ต่อการบริหารชาติบ้านเมืองท่านจึงบอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนความร่วมคิด พลเอกประยุทธ์นี่มีลักษณะที่ป้าชื่นชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลามาแถลงนโยบายอาทิตย์ละครั้งทางทีวีนี่ท่านจะรู้งานทุกกระทรวงเลยไม่ต้องมานั่งอ่านโผด้วยพูดได้ปาปาปาว่ากระทรวงนี้มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้แก้ได้แล้ว เรื่องนี้ยังไม่ได้แก้และกำลังทำอยู่ท่านจะรู้งานดีแสดงว่าทำการบ้านดีเอาใจใส่ ปัญหาของชาติบ้านเมืองเป็นอย่างดี อย่างเมื่อก่อนนี่นะมีปัญหาว่าชาวไร่ชาวนานี่พอมีเงิน หรือสวัสดิการต่างๆที่รัฐจัดให้มันก็จะมักจะผ่านอบตบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างกำนันบ้าง แล้ว สิ่งที่ที่จะถึงประชาชนมันมันถูก มันรั่วไหลรั่วไหล มันไม่ถึงมือประชาชนหรือถึงก็ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยอันนี้พลเอกประยุทธ์ก็แก้โดยการโอนเงินเข้าผ่านธนาคารเลย ไม่มีใครได้ได้เอาไป แอมได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุด ถ้าไม่มีคนที่มีความเด็ดขาดอย่างชายชาติทหารอย่างพลเอกประยุทธ์มันยาก ยากขณะเขาเป็นทหารนะยังรู้งาน สามารถ บริหารชาติได้ขนาดนี้นะ ทีนี้มาเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วเนี่ย เราจะไปยึดติดว่าโอ้ยสืบทอดอำนาจถ้าอำนาจนั้นมันทำให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนสืบทอดไปมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรป้าปิ่นคิดอย่างนี้ที่สำคัญก็คือคนที่เสนอตัวที่
คนที่มันบ่มักนั่น มันแฮงไปกดก่อนหมู่ เออ พวกแน่ละคุณเจ้าเข้าใจบ่พี่คอยนี่บ่อีพ่อปูเป็นพยาน เด้อ
กาผู้ใด
ลุงตู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาจับมือกันรถคอยกับเจ้า
อืมเป็นหยังคือมักเราแห้งครับ
เพราะว่าเราเป็นคนดีซื่อสัตย์เราเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
คือนางพิมพาเสเสนา เป็นผู้ว่า
เยี่ยม
เนี่ยเป็นไงล่ะมาจับมือกันโลดนะมาจับมือกันเลย
ค่ะ
นะเลือกลุงตู่แน่นอน
อา
นี่ คุณป้าคนนี้พูดเลยนะอันนี้คือเสียงสะท้อนจากคนที่ไม่ได้เล่นโลกโซเชียลแต่มีคนไปถ่ายมาแล้วมีตัวตนอยู่จริงไง
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้มาอีกคลิปหนึ่งนี่คือเพจ ติ๊กต็อกลุงตู่ตูดนะ พูดถึงการพัฒนาในพื้นที่ภาคเหนือทีนี้
สามารถที่จะจับมือกับรัฐบาล
นะ คือไม่ใช่ว่ากระแสนิยมจะดีเฉพาะภาคใต้เฉพาะกรุงเทพนะเฉพาะภาคกลาง
ทำ
แต่ว่างานที่ทำเนี่ย ในพื้นที่ที่ไม่มีสสรัฐบาลก็ทำงาน
ค่ะ
อันนี้คือคลิปที่ชาวทางเหนือเนี่ยเขาพูดถึงโครงการพัฒนาในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ
เรียกว่าสนามบินแทบแตกอะค่ะมันทำให้ประเทศเนี่ยมีความสุขมากขึ้นมีสีสันมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นลุงตู่ถ้าถามถึงผลงานด้านนี้เด่นค่ะเด่นมากยี่สิบกว่าปีเนี่ยที่เกิดเรื่องเพชรซาอุจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าหน้าติดเลยหลายหลายรัฐบาลที่พยายามจะเข้าไปหาเจ้าชายของซาอุเนี่ยเข้าหน้าไม่ติดแต่ลุงนี่เก่งมากนะคะสามารถที่จะเดินเข้าไปแล้วก็ present ตัวเองแล้วสามารถที่จะจับมือกับรัฐบาลซาอุได้เนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ
พี่เป็นคนเชียงราย พี่เห็นถนนค่ะ ถนนที่เขาขยาย พื้นผิวถนนเนี่ยตั้งแต่จบม หก เดินทางเชียงใหม่เชียงรายตลอด การเดินทางลำบาก แต่พอรัฐบาลได้ทำถนนขึ้นมา การเดินทางสะดวกแล้วอุบัติเหตุมันลดลงจริงๆ คนเชียงรายเราจะทราบดี พอมาอยู่เชียงใหม่เราเห็นทางลอด ซึ่งช่วยในเรื่องของรถติดได้มากเลยค่ะ อันนี้ต้องขอขอบคุณผลงานของลุงตู่นะคะ ที่ทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นอย่างชัดเจน
เชียงใหม่จะได้งบทำสนามบินที่สองนะเจ้าตั้งบ้านธิหรือลำพูนเนี่ยซึ่งคนเชียงใหม่ก็ตื่นเต้นกันแล้วก็เฝ้ารอว่าเออเมื่อใดจะได้จะได้สนามบินใหม่ตัวนี้นะคะเพราะเราคงจะทำให้เศรษฐกิจของคนเชียงใหม่เนี่ยโอ้ดีขึ้นการเดินทางติดต่อกันเนี่ยเจ้าเพราะว่าจะเป็นทางรถไฟก็ดีทางถนนหนทางก็ดีทางสนามบินทางอากาศของเราก็ดีโอ้จะอี้เมืองเชียงใหม่ก็จะฟื้นตัวเร็วนะเจ้าคนเชียงใหม่จะมีความสุขกันทั่วหน้านะเจ้า
อ่านี่เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ใน ติ๊กต็อก ลุงตู่ตูนนะฮะเมื่อวานนี้ที่พรรครวมไทยสร้างชาติมีการแถลงนโยบายเศรษฐกิจ
ค่ะ
มีหลายนโยบายทั้งนโยบายเร่งด่วนทั้งนโยบายเป้าหมายที่จะนำเงินเข้าประเทศต่างๆนานาแล้ววันนี้ได้มีการนำเสนอเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะในแฟนเพจรวมไทยสร้างชาตินะนโยบายพร้อมทำนะ นี่เพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการ พลัส เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนใช้สิทธิ์ฉุกเฉินได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคือเอาเงินในอนาคตมาใช้ก่อนได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีทั้งการตั้งกองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท คืนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสะสมชราภาพผู้ประกันตนมสามสาม การแก้หนี้ เป็นการแก้หนี้แช่แข็งหนี้นะคะปลดหนี้ด้วยงาน เรื่องกฎหมายที่รังแกประชาชนและเป็นอุปสรรคในการทำกิน ดอกเบี้ยตอบแทนอปพรคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
เป็นเบี้ยตอบแทนอปพร
ค่ะ แล้วก็การลดหย่อนภาษีค่ารักษาพยาบาลตนเองกับพ่อแม่ รวมสูงสุด หกหมื่น บาท ออมเงินพร้อมลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน แอล ที เอฟ อันนี้ก็คือจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ลดต้นทุนเกษตรกร ปุ๋ยน้ำมันไฟฟ้าราคาถูก ไม่เลิกเงินบำนาญให้ข้าราชการ เบิกเงินสมทบกบขได้ก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นโยบายพร้อมทำนะฮะแล้วก็ยังมีนโยบายอื่นๆนะที่เขาสรุปมาเป็นอินโฟกราฟิกอย่างเช่น เรื่องของการสร้างโอกาสให้เด็กไทยอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนเรียนจบมีงานทำทุนการศึกษาอาชีวะร้อยทุนต่อหนึ่งอำเภอทุนละ หนึ่งหมื่น บาทมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยบ้านมั่นคงริมคลองเปรมแฟลตดินดอแฟลตดินแดงเฟสสองสินเชื่อบ้านล้านหลังนะฮะต่อยอดบ้านสุขประชา นะฮะนี่ แล้วก็เรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ
ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกช่วงอายุนะ
อืม
ขอให้หกสิบขึ้นได้ หนึ่งพัน หมดนะฮะแล้วก็เพิ่มเงินช่วยดูแลบุตรแรกเกิดถึงสิบปีเลยขยายไป
ค่ะเดือนละ
แล้วก็เพิ่มเงินด้วยเป็นพันหนึ่งนะนะนี่แรงงานในประกันสังคมนะฮะ แล้วก็หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงพยาบาลวิสาหกิจเพื่อสังคมหนึ่งศูนย์ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ป่วยโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายบริการเข้าถึงบริการสาธารณสุขนะฮะ ทั้งการศึกษาทั้งสาธารณสุขเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนคนตัวเล็กๆให้เข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจทางธุรกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลฮะ มีอะไรบ้างที่ทำมาแล้วนะแล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้ต่อเป๋าตังถุงเงินพร้อมเพย์เน็ตประชารัฐนะแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ Data Center ระบบคลาวด์ ทำให้คนตัวเล็กแข่งขันได้ไม่แพ้คนตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ขอให้มีของมีความสามารถ
อืม
นะขายของได้นะเพราะระบบที่วางเอาไว้ แล้วก็กองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน สามหมื่น ล้านอันนี้เป็นที่พึ่งยามยากฮะจะได้ไม่ไปเอ่อเป็นเบี้ยของเงินนอกระบบ
ค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมทั่วหน้าทุกอาชีพคืนเงินสะสมชราภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะ นี่แล้วก็ศักยภาพของประเทศต้องสูงขึ้นต้องเพิ่มขึ้นโครงสร้างพื้นฐานพัฒนานะฮะแล้วก็เศรษฐกิจ อี อี ซี เขตเศรษฐกิจพิเศษระเบียงเศรษฐกิจใหม่สี่ภาคฮะไม่ได้มีแค่ อี อี ซี นะ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เป็นศูนย์กลางภูมิภาคสู่ประตูอาเซียนและจีนตอนใต้เชื่อมต่อหมดเลยนะฮะแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆต่อเนื่องฮะหลังจากฟื้นจากซาอุกลับมาได้นี่คือชุดนโยบาย
ค่ะ
ที่แถลงเมื่อวานนี้ฮะนำโดยแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองท่านนะฮะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแล้วก็ลุงตู่ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจด้วยที่แถลง